ทนกับความทรมานมานานมาก ยี่สิบ กว่าปีค่ะทุกคนขอบอก เทรนเนอร์เกษราผู้มั่งคั่งได้มาพบผลิตภัณฑ์ที่เขาเป็นตัวช่วยให้เทรนเนอร์เกษรามีชีวิตใหม่ในร่างเดิม อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เขาช่วยดูแลให้เทรนเนอร์เกษรามีชีวิตใหม่ในร่างเดิม เขามีสี่ราชาสมุนไพรจีนที่ช่วยดูแลในเรื่องระบบหลอดเลือด หลอดเลือดของเรานั้น คดหงิกงอ หลอดเลือดที่อยู่บนสมองของเรานั้น จึงทำให้เรานั้นเป็นอาการไมเกรน เห็นไหมคะทุกคนอาการที่ทรมานมาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าปี ทุกวันนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์แบรนด์แม่มดออนไลน์ที่เป็นตัวช่วยให้เทรนเนอร์เกษราได้พบชีวิตใหม่ในร่างเดิม และอาการทรมานเหล่านั้นได้จากไปขอบคุณผลิตภัณฑ์แบรนด์แม่มดออนไลน์ที่ช่วยดูแลให้เทรนเนอร์เกษรามีชีวิตใหม่ในร่างเดิมที่เขามีสี่ราชาสมุนไพรจีนมีเห็ดหลินจือถั่งเช่าเก๋ากี้แปะก๊วย ที่ช่วยเราได้ เยอะจริงๆ พบกันใหม่คลิปหน้าเทรนเนอร์เกษราผู้มั่งคั่ง